ย้อนสัมภาษณ์ ‘มาริโอ้ เรียนจบป.โท ใช้เวลาเพียง 1 ปี ด้วยเกรด 3.2 กลายเป็นประเด็นร้อนๆขึ้นมาทันทีหลังโลกออนไลน์มีการแชร์และวิพากษ์วิจารณ์ผลงานสารนิพนธ์ของ ‘มาริโอ้ เมาเร่อ ในหัวข้อ ทัศนคติของดารานักแสดงต่อการบริหารงานของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ศึกษาในช่วงเวลาปี 2559 โดยเป็นการใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลจากดารานักแสดงในประเทศไทยจำนวน 309 ตัวอย่าง ซึ่งผลการวิจัยพบว่าในภาพรวมนักแสดงมีทัศนคติต่อนายกในระดับมากคือดี โดยหนุ่ม ‘มาริโอ้ ก็ได้เผยความรู้สึกในครั้งนั้นว่า ตอนเรียนป.ตรีใช้เวลาเพียง 2 ปีครึ่ง จากคณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาการจัดการ ตั้งแต่ปี 2557 และต่อป.โททันทีในคณะรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาสื่อสารการเมือง โดยจบป.โท ใช้เวลาอีก 1 ปีด้วยเกรด 3.2 เรียนพร้อมกับคุณแม่ ซึ่งคุณแม่จบป.โท ด้วยเกรด 3.6 ส่วนที่เลือกเรียนด้านนี้เพราะสนใจเรื่องธุรกิจ ถึงจะเป็นสาขาสื่อสารการเมือง แต่ก็มีการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สามารถนำปรับปรุงไปใช้กับธุรกิจได้ในอนาคต แต่ก็ยังไม่มีแพลนเรียนปริญญาเอก ขอลุยงานให้เต็มที่ก่อน